รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกที่กว้างใหญ่พร้อมให้เธอไปพบ เส้นทางที่ไม่มีวันจบพร้อมให้เธอก้าวไป ยังมีอะไรมากมายให้เรียนรู้ยังมีอะไรมากมายให้ไปเห็นแค่ลองเปิดตาเปิดใจให้มันชัดเจน ให้รู้ว่าโลกเป็นไงชีวิตนี้จะใช้มันให้คุ้มยังไง ก็แค่เธอจะลองเปิดใจออกไปพบโลกใหม่ๆให้ฉันพาเธอไปเอง
สนับสนุนโดยเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาว
สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการ Add Friend วันนี้นะคะตินาก็ขอมอบหน้าที่ให้พี่อาร์ตและก็พี่ดาวนะคะ เพราะว่าตินาติดภารกิจนิดหน่อยนะคะ แต่รับรองว่ารายการ Add Friend ของเราก็ยังคงสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะ ขอฝากพี่อาร์ตพี่ดาวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนในรายการ Add Friend
Friend รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับคนดังในโลกโซเชียลให้มากขึ้นค่ะ
ไม่ว่าคุณเหล่านั้นนะคะ จะทำอะไรจะดังมาจากโซเชียลไหน Facebook ไอ จี หรือว่า Socialcam หรือว่าโซเชียลต่างๆ นานาระวังตัวไว้ให้ดีค่ะ เราจะพาคุณมาพูดคุยกับเราในรายการนี้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะไม่ต้องสงสัยค่ะว่าตินาไปไหนตินาเนี่ยติดภารกิจนิดหน่อยก็เลยเป็นดาวมาแทน
อืม ก็เลยต้องเชิญน้องดาวมา
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีเพราะว่าแน่นอนว่าวันนี้รายการของเรายังเด็ดเหมือนเคยนะคะว่าแล้วไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
ถูกต้อง ก่อนจะไปพบช่วงต่างของรายการเรานะคะ ไปอยู่กับช่วงนี้ก่อนเลยกับ Activity ค่ะ
Activity วันนี้พี่อาร์ตมีอะไรมาอัปเดตกันคะ
เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับสาวๆที่ชอบการช้อปปิ้งค่ะ
โอ
แต่ว่าไม่เฉพาะแต่เพียงสาวๆนะ
้
หนุ่มๆ คนเก๋ๆ ชิคๆ ก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ด้วย
อ๋อเหรอ มันจะเป็นยังไงอะพี่อาร์ต
เรื่องเป็นอย่างนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้กระแสการเปิดท้ายขายของเป็นอะไรที่เอาไปแล้วค่ะ แต่ก็มีอีกหนึ่งกระแสที่ได้รับความนิยมมากๆ กับตลาด Style Chic Market เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสนี้กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าให้เราเดินช้อปปิ้งได้แบบทุกอาทิตย์ค่ะ และแต่ละที่ก็จะมีแต่ของเก๋ๆชิคๆมาขายกันนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะตลาด Style Chic Market เนี่ยนอกจากจะได้ไปเดินเล่นแล้ว เรายังจะได้เจอเจอกับร้านค้าของดาราอีกมากมายนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งรวมของคนมีสไตล์ล้วนๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ ล้วนแล้วแต่มีสไตล์จริงๆค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็สนุกสนานกับการขายของนักช็อปก็เพลิดเพลินเจริญใจในการจ่ายตังค์ใครอยากไปที่เก๋ๆชิคๆแบบนี้ก็ลอง search ดูนะคะมีอีกเพียบเป็นยังไงบ้างคะดาวสำหรับ activity ของเราในวันนี้
โอ้เจ๋งมากเลยค่ะ แล้วก็ตลาดพวกนี้เนี่ยนะดาวไปบ่อยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นพวก Banana Market เปิดบ้านท้ายของชีสอะไรอย่างเงี้ยของดีๆ
อ่า ค่ะ เออ
ถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมถ้าอยากไปนะคะก็ลองหาข้อมูลทางโซเชียลดูนะคะก็จะรู้ว่าในแต่ละช่วงในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะคะเขามีจัดที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะส่วนสัปดาห์หน้า Activity จะเป็นอย่างไรต้องติดตามค่ะ
ลุ้นตั๋วหนังง่ายๆ กับรายการ Ad Friend อาทิตย์ละ ยี่สิบ ใบ เพียงกดไลค์ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอด เฟรนด์ ที วี โชว์ หรือ follow Instagram แอท เฟรนด์ ที วี ไฟว์ และแชร์รูปคู่กับรายการเรา โพสต์ใน Facebook หรือ Instagram ของคุณ พร้อมติด Hashtag แอด เฟรนด์ เอส เอฟ Cinema รูปไหนถูกใจ รับตั๋วหนังจากโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ไปเลย สอง ใบ สัปดาห์ละ สิบ รางวัล ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เท่านั้น ห้ามพลาดเนื้อจ๋า สนับสนุนโดยเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาว
เติมความหวานให้ช่วงเวลาดีๆของคุณ โดยน้ำตาลมิตรผล
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเป็นมิตรกับมิตรผลค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตินาและนายเป็นมิตรได้พาทุกคนไปที่ตลาดหลังการบินไทย แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะ ตินาจะพาทุกคนไปที่ตลาดรัชดาซอยสี่นั่นเองค่ะ
เราเข้าไปตามหาร้านที่ใช้น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ของมิตรผลกันเลยไหมครับ
ไปเลยค่ะ
เพราะความสดใสและยิ้มที่จริงใจ
เจอแล้วค่ะ ร้านที่ใช้น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์จากมิตรผลนะคะ แล้วก็ร้านนี้ชื่อร้านว่าจะจดจำเป็นร้านขายขนมปังปิ้งนะคะ ที่ตลาดรัชดาซอยสี่นั่นเองค่ะ จุดเด่นของทางร้านพี่เนี่ยที่อร่อยกว่าร้านอื่นคืออะไรคะ
ก็เป็นขนมปังเนี่ยครับทำเองแล้วก็ขนมพุดดิ้งเนี่ยครับเป็นขนมประจำซอยบ้านครับผมทำเองเหมือนกันครับผม
ค่ะ โอ้โห
ร้อยกว่าปีแล้วครับ
อร่อย หอมหวานมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะตินาและนายเป็นมิตรมาตามหาร้านที่ใช้น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์จากมิตรผลนั่นเองค่ะ วันนี้ตินาเลยมี gift set จากน้ำตาลมิตรผลมามอบให้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณพี่เดชามาก
ครับขอบคุณครับผม
ๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะตินาและนายเป็นมิตรจะไปบุกตลาดไหนต้องติดตามให้ดีๆนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้ำตาลมิตรผลมากๆค่ะ
เติมความหวานให้ช่วงเวลาดีๆของคุณ โดยน้ำตาลมิตรผล
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ดาวกับพี่อาร์ตอยู่ที่นี่เลยค่ะ Flow House Bangkok นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยพี่อาร์ตที่นี่เนี่ยนะคะเขาการันตีความเลิศที่ตรงไหนรู้ป่ะ
อืม
เขาได้รับรางวัลนะคะ เป็นเอ่อสวนน้ำที่ดีที่สุดของเอเชียเป็นอันดับที่สอง
อื ดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยนะคะก็สมควรได้รับรางวัลจริงๆ วันนี้เราเลยถือโอกาสค่ะ เชิญซุปเปอร์สตาร์จาก Socialcam มาพูดคุยกับเรานะคะ วันนี้เขาอยู่กับเราแล้วค่ะ ขอเชิญน้องอ้อยร้อยค่ะ
น้องอ๋อยหรอย
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งก่อน สวัสดีอ้อยร้อยด้วยนะคะ
สวัสดีอ๋อยหรอยค่ะ
ต้องถามอีกนิดนึงให้แนะนำตัวหน่อยดีกว่า
โอ้ยไปใช่ปะ
What is อ๋อยลอยอ่ะ
เออทำไมถึงชื่ออ๋อยหลอย
เออไม่เข้าใจ
มันมีที่มาจริงๆ
อ่ะลอง
เออ
เราชื่อน้องออยดูแมนใช่ปะมันดูแมนแล้วมันดูขัดอะไรอย่างเงี้ยให้เราก็ไปเลยไปเจอพี่ออฟฟี่แม็กซิมนางก็เลยว่าไม่ใช่แนวต้องเปลี่ยนเป็นอ๋อยรอยแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เป็นอ๋อยรอยจบตาค่ะ
เล่า
เออแล้วอ๋อยหลอยก็เลยพกจอบมาเสมอ
พี่เกลียดหนูเหรอคะเราคงรักกันอยู่
เออเออเออ
สวัสดีค่ะเพื่อนชาวสกรรมที่น่ารักและก่อนอ่อยทุกคนนะคะตอนนี้เราก็คิดถึงมากๆเพราะเราไม่ค่อยมี moment นะคุยกันอย่างนี้เรื่องน้องคนหนึ่งทักแชทใน Facebook ไม่ใช่น้องคนหนึ่งก็มีหลายๆคนแต่ก็หลายๆเดือนมาแล้วทักมาว่าพี่อะไรคะหนูอยากหนีออกจากบ้านหนูมีปัญหาครอบครัวพี่จะถามหนูว่าหนูใช้อะไรคิด
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ทำเรียนหนังสือค่ะดูหน้าหน่อยอะไรนะคะ
ที่ไหนเอ่ย ที่ไหน
รังสิต University
อ๋อปีอะไรแล้วอะ
yeah yeah อุ้ยดูหน้าหน่อยปีหนึ่งค่ะเพิ่งจะสมัคร
ถามจริง
ใช่ใช่ดูหน้าด้วย
เฮ้ยถามจริงแล้วเราเริ่มทำคลิปลง
เออ
Socialcam ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
พฤศจิกาปีที่แล้วซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่งจะครบรอบอ่อยลอยหนึ่งปีค่ะดีใจมา
อ๋อถือว่าเป็น
ก
pop star เลยไหม
อุ้ยยังไม่ถึงขั้นนั้นดีกว่ามั้งยังเป็นเด็กเบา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 
ตอนนี้
แต่คน follow เป็นแสนนะ
เออ follower เท่าไหร่แล้วอะ
โอ้ย แสนแปดค่ะแสนแปด
อ่ะยอมรับมาตรงนี้ว่าหนูซื้อยอด follow หรือเปล่า
ใช่ไหม
หนูพยายามจะซื้อแต่หาที่ซื้อถูกๆไม่ได้เลยใช่นี่คือน้อยใจอยากปรึกษาพี่หลังไมค์
เออ อ๋อ อืมเพราะพี่ก็ซื้อเหมือนกัน
เข้าใจนะ ใช่ก็เลยจะปรึกษาไง
เออคลิปแรกที่ทำดีกว่าอ้อยหลอยทำคลิปแรกเกี่ยวกับอะไรคะ
จำได้ปะ
คลิปคลิปแรกที่ทำเนี่ยอันนี้บอกกันนะว่าก่อนที่ทำคลิปแรกเนี่ยเราดันไปโผล่ในคลิปของพี่ออฟฟี่แม็กซิมก็เริ่มมีคนจะรู้จักว่าอีกระเทยในนั้นเป็นใคร
อ้าวหนูเป็นกระเทยเหรอคะเนี่ย
พี่หนูแมนแมนพี่
เออพี่เข้าใจเป็นผู้ชายมาตลอด
แมนแมนตีวอลเล่กันคลัช
อ๋อตีวอลเล่ว่ะ
โอเค คราวนี้เออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มมีคนจะรู้จักเราอยากรู้จักเราเราก็เลยทำคลิปแนะนำตัวว่าฮอยชื่ออ๋อยลอยนะก็ขอบคุณมากแล้วก็สัญญาจะมอบความสุขผ่านสื่อวิดีโอออนไลน์นี้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
คนด่ากับคนชมไหนเยอะกว่ากัน
คนเกลียดค่ะคนด่านี่น้อยแต่คนเกลียดในใจเขาไม่ค่อยพูด
เยอะมาก
วันนี้ก็จะมาบอกให้ทุกคนว่าวิธีวางตัวยังไงใช่ไหมเอาเป็นว่าเขาจากไปแล้วทำอะไรคิดนิดนึงโอเคปารักนะจุบุจุบุ
มันมีหลายโซเชียลทำไมเรา
คืออยากลอง
ใช่
ถึงเลือกมาเล่น Socialcam
Socialcam
ช่วงนั้นอะอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีเป็นวิดีโอใช่ไหมแล้วคิดอะไรที่จะทำให้เขารู้จักตัวเรามากที่สุดก็คงจะเป็น
ค่ะ
Socialcam
เนอะ
Camfrog เล่นไหม
ไม่เล่นค่ะเพราะว่าไม่ได้ใหญ่พอที่จะให้เขาดู
อะไรใหญ่คะ
หน้าหน้าใหญ่พอ
อะไรนะคะหน้าใหญ่พอคือเราลงไปที่หน้าวิเชฟ
ชอบคลิปไหนของตัวเองมากที่สุด
ชอบสอนเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อมุ้งมิงอ่ะขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที
ทำไมคนเราต้องสอนการขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที
แบบคือเรื่องของเรื่องอ่ะมัน speak ภาษาอีสานตั้งแต่สตาร์ทจนอันนี้เลยเพราะว่าเป็นคนอุดรมิงก็เป็นคนอุดรแล้วคราวนี้แบบว่ามิงเขาสิสอนขึ้นรถไฟเด้ออะไรอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บถามว่าเฮ้ยทำไมถึงชอบเพราะว่าเมื่อคลิปนี้ลงไปสู่ยูไลท์
มีอะไรก็เรื่องลือในเรื่อง ใช่ไหมคะเราก็เลยแต่คราวนี้คลิปนั้นกลับเป็นคนโดน ชมคนอีสานนะว่าเฮ้ยคนอีสานน่ารักไม่คิดว่าจะมีอีตุ๊ดนี่น่ารักนะแล้วก็มันจะมีคำหนึ่งที่หนูพูดในคลิปบันไดตูดบันไดตูดคือบันไดเลื่อน นางบอกว่า ตั้งแต่กูเกิดมาเป็นคนอีสานกูไม่เคยเรียกบันไดตูดเออแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถเปลี่ยนความคิดคนได้
แล้วจริงๆมันเรียกว่าอะไรคะก็เรียกบันไดเลื่อนปกติเออเก๋ๆถือว่าเป็นคำศัพท์ใหม่ที่ต้องบัญญัติในพจนานุกรม
ใช่ใช่
เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว เป็นเรื่องของผู้ชายของออย พี่ชายของออยเอง นางเล่าว่า ยายตอบมาว่า ยายเป็น
เคโล
ยกให้ใครเป็นไอดอล
ให้ยกให้คือกับพี่ออฟฟี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเราอยู่กับพี่เขาใช่ไหมคะแล้วพี่เขาอ่ะจะสอนเราไม่ได้สอนแบบมึงอ่อยอร่อยทำอย่างนั้นไม่ดีนะทำอย่างนั้นไม่ได้นะเขาจะสอนเราว่าเฮ้ยอ่อยอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเขาจะสอนสาย hardcore แต่คำว่า hardcore นะทำให้เราคิดได้ใช่ใช่
คิดได้ว่าไม่ควรทำ
ใช่ใช่หรือถ้าคิดไม่ได้ก็ทำต่อไป
ดีมากตรงนี้ที่รู้จักจุดยืนของตัวเอง
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเป็นธรรมเนียมของรายการเราอยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวเราต้องมาเล่นเกมกันแต่ว่าอ่อยๆมาทั้งทีเนี่ยนะคะเราก็ได้จัดเตรียมชายหนุ่มมาสังเวยเป็นที่เรียบร้อยนะคะคือหน้าตาดีเก่งหุ่นดีเรียนดี
acting ได้ร้องเพลง
และที่สำคัญชีวิต
เกิดพร้อมที่จะเป็น
บ้านรวยมาก
เออเอาตรงนี้ค่ะ
ตรงสเปคมากเดี๋ยวเป็นใครช่วงหน้าต้องติดตามค่ะ พิเศษมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมชาว Add Friend นะคะ ถ้าอยากไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนใครกับ iFi Thank you Love You เรามีมาแจกกันด้วยนะคะ ที่ Paragon Cineplex นะคะ สยาม Paragon นั่นเองในรอบกาล่าวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ กติกาคือ
เพียงโพสต์รูปของคุณนะครับทำท่า i ไฟ นะฮะทำท่าแบบนี้นะครับ โพสต์ลง Instagram ของคุณ
แล้วแท็กมาที่ ไอ จี at friend ที วี ไฟว์ นะคะหกรูปแรกก็จะได้รับไปเลยท่านละ สอง ใบค่ะ รีบ ๆ กันหน่อยนะคะ i ไฟ
Thank you
Hello i ไฟ
ที่เราบอกไปในเบรกที่แล้วนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ แน่นอนว่าเขาทั้งหล่อเขาทั้งดีร้องเพลงดีเล่นดนตรีได้ แล้วก็ยังเล่นละครดีอีกชีวิตดีมากๆเลยนะคะ ขอเรียนเชิญพวกเขาเลยละกันใช้คำว่าเรียนเชิญว่ะ
เรียนเชิญจะปูพรมแดงให้เลย
ไวร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตรงกลางเลย
สวัสดีพี่บีมน้องพีทด้วย
ครับเดี๋ยวแนะนำกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะว่าใครเป็นใครบ้าง
พีทครับ
แต่ละคนรับหน้าที่เป็นอะไรคะ
เออใน White Rose
ก็ของพีชจะเล่นกีตาร์กับร้องเพลงครับ
พี่บีมนะคะ อย่างที่เรารู้กันพี่บีมเป็นนักดนตรีอยู่แล้วพีชสิเป็นนักแสดงไปไงมาไงถึงมา featuring กันได้คะเนี่ย
จริงๆไม่เคยทำวงมาก่อนครับพีชอยู่กับวง Rooftop มาก่อน แล้วก็ตอนหลังก็ออกมา แล้วก็ตอนนั้นตอนนั้นเป็นพี่บีมโปรดิวเซอร์ให้กับโปรเจกต์ที่พี่ทำอยู่เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยลากตัวออกมาด้วยแบบงั้นเรามาทำโปรเจกต์เดี่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตีหัวแล้วลากมาเลย
ดึงมาเลย
ในส่วนของงานเพลงทำอะไรกันบ้างคะแต่ละคน
ก็พี่จะเป็นคนเขียนเนื้อกับทำนองครับใช่แล้วก็พี่บีมจะทำด้าน production
ออกมากี่ซิงเกิลแล้ว
สองครับ
เป็นไงบ้าง feedback
happy นะพี่รู้สึกว่าดีฮะค่อนข้าง happy
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมคะเรามีสองหนุ่ม White Rose แล้วก็มีอ๋อยหลอยแล้วนี่นะคะเราต้องเล่นเกมกันสักหน่อยดิฉันออกตัวว่าขอเป็นกรรมการกันแล้วกัน
เอออย่าเนียนนะเอออย่าหนีดิ
เสียสละให้ไงไหนๆหนูเพิ่งมาใช่ไหมดาวเขารับเชิญมาเอาเลยละกันเอางี้เดี๋ยวให้เกียรติอ๋อยหลอยนะคะในฐานะที่หนูเป็นแขกรับเชิญหนูเลือกเลยค่ะอยาก
พี่ก็รู้อ่ะ
สงสารพีทเนาะ
อาจจะดีก็ได้ทีมเรา
ใช่ไหม
ด้านดี
ก็ได้ดีนะด้วย
งั้นพี่บีมอยู่กับดาวนะ
อ่า
แล้ววันนี้กติกาของเราเป็นยังไงพี่อาร์ต
กติกาของเรามันธรรมดาเกินไปไม่ได้ เรา import นาฬิกาส่งตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ เพราะเป็นแดนแห่งนาฬิกา แน่นอนว่าเขาทั้งสองคนวันนี้จะเป็นตัวจับเวลาให้กับเรา ขอเรียนเชิญบูบูและบีบี้เลยค่ะ ประจำทีมเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนั้นนั้นอาบูบูอยู่กับเรา
อ่า
บีบี้มาอยู่กับพี่พีทกับพี่อ๋อยหลอยเลย
เดี๋ยวเราจะให้บูบูและบีบี้เนี่ยนะคะทำหน้าที่เป็นนาฬิกาจับเวลาโดยการขึ้นไปทรงตัวอยู่บน surf นะคะถ้าใครตกมาจาก surf ก่อนแล้วทรงตัวได้ไม่ดีนะคะเกมคีบลูกปิงปองวางลงบนขวดแก้วแพ้ทันที
ก็คือก็จะนับว่าหมดเวลาแล้วก็นับจำนวนตรงนั้นเลย
ถูกต้องนะคะเราใจดีให้โอกาสล้มสองครั้งทีมงานคุณภาพของเราคะพร้อมไหมคะ
ฉันเลือกฉันว่าฉันเลือกผิดคนว่ะแก จริงๆดูทรงไม่น่าได้เลยอ่ะ
เอาละฮะเอาละฮะการคีบปิงปองไม่ง่ายคุณผู้ชมคะเพราะว่าเรามีการเคลือบน้ำมันแล้วเรียบร้อยนะคะใครวางบนขวดได้มากกว่าทีมนั้นชนะค่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วไปแข่งกันเลย การแข่งขันที่ดุเดือดเลือดพล่านกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะและวิกฤตของเฟรมนี้จะเป็นอย่างไรพี่ภูพีพร้อมไหม
โบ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 
เริ่มค่ะ ตกแล้วค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านตอนนี้พร้อมไหม เริ่มค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะ เร็วค่ะ มาสมาธิดีมาก อะไรอะทำไมได้เยอะขนาดนั้นน่ะ
นิ่งๆสิ
ลงได้แล้ว
โอ้โหไปเรื่อยเลยอ่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะคะสร้างความกดดันให้กับทีมน้องดาวเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้ว่าบีบี้นะคะเขาจะสามารถกอบกู้ชื่อเสียงของทีมน้องดาวและพี่บีมได้หรือเปล่าบีบี้พร้อมไหม เชิญประจำที่พร้อมแล้วเริ่มค่ะหลดเลยหลดเลยหลดเลย
โว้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  ยืนยืนยืนเรายืนยืน เฮ้ย
พร้อมแล้ว
อะไรอ่ะ มือมือมือ มือเปียกอ่ะมือเปียกอ่ะเออ
อะไรอ่ะ
ดูเหมือนเกมนี้จะไม่จบลงง่ายๆนะคะถึงแม้ว่ามันจะชนะอย่างขาดลอยขนาดนี้แล้วพีทยังมีข้อโต้แย้งอยากพูดอะไรไหม
เขาโกงครับ
พี่โกงยังไงพีท
โกงยังไง
มือเปียกอ่ะพี่
อะไรแน่นอนว่ารายการของเรานะคะมีความยุติธรรมอยู่เสมอนะคะทีมของพีทนะคะนำทีมโดยคุณบูบูตกไปหนึ่งรอบนะคะส่วนทีมของน้องดาวไม่ตกเลยดังนั้นทีมที่ชนะเป็นทีมของน้องดาว และกติกาการลงโทษของเรานะคะค่อนข้างมาตรฐานสากลค่ะนั่นคือหันหลังชนกำแพงแล้วโดนฟาดปิงปองที่หน้าแข้ง สอยดาวดีกว่า แม้ไม่ได้เล่นเองความรู้สึกสนุกมันก็แบบว่าถาโถมมากนะคะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้อ๋อยหลอยฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงว่าเราจะไป follow อ๋อยหลอยได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อ Socialcam นะคะชื่ออ๋อยหลอยค่ะแล้วก็ ไอ จี ก็ออยตะคูแมนเนาะแล้วก็ Facebook ก็กสิพงษ์อายราคมกับชื่อแมนมาก
แล้วก็เดี๋ยวให้ไวโรสฝากด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็มีปล่อยมาสองเพลงครับหรือว่าถ้าอยากคุยกับพวกเราก็มาที่ facebook dot com slash white rose official กับ Instagram white rose official ครับก็มาคุยกันได้ครับ
รหัสดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ครับ
นี่นะคะแล้วก็มีข่าวดีมาบอกเพราะว่าใครที่มาที่นี่นะคะ Flow House Bangkok ซึ่งเราขอบคุณด้วยสำหรับสถานที่ถ่ายทำวันนี้นะคะแล้วก็มีข่าวดีสำหรับสาวๆด้วยค่ะทุกวันพฤหัสนะคะเขาจะมี Lady Thursday นะคะเพราะฉะนั้นมันจะราคาพิเศษลดลงเยอะมากๆถ้าใครสนใจอยากมาเล่นนะคะ search กันได้เลยที่ Flow House Bangkok นะคะ
ถูกต้องค่ะติดตามพวกเราได้เหมือนเดิมทั้งสองช่องทางการติดต่อที่
facebook dot com slash at friend T V show นะคะหรือว่า Instagram at friends T V five ค่ะ
และพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในรายการ At Friends ทุกวันศุกร์ค่ะเที่ยง ยี่สิบห้า นาทีวันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนต้องลาไปก่อนแต่ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะจ๊ะไหนๆ White Rose มาหาเราทั้งทีเราต้องปิดท้ายด้วยซิงเกิลล่าสุดของพวกเขาค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันมีเพียงแค่ความรัก รักที่ เธอไม่สนใจ ฉันไม่ดีอะไร ทั้งนั้นเลยใช่ไหม หัวใจเราต้องเจ็บช้ำขอเพียงเธอโปรดรับฟัง ขอโอกาสอีกครั้งฉันเสียใจ ฉันมีเพียงแค่ความรัก รักที่เธอไม่สนใจ ฉันไม่ดีอะไร ทั้งนั้นเลยใช่ไหม หัวใจเราต้องเจ็บช้ำขอเพียงเธอโปรดรับฟัง ขอโอกาสอีกครั้งฉันเสียใจ ฉันเสียใจ
สวัสดีค่ะ Add Friend รายการที่จะรวบ